เทคนิคยืนกลิ้งนะครับที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับก็ ผมก็ตั้งชื่อคอนเทนต์ให้มันดูน่าสนใจเฉยๆนะครับเผื่อคนเขามาเปิดมาดูปั้ง ก็คือตอนนี้นะครับน้องที่เทรนกับผมกำลังฝึกยืนกลิ้งนะครับซึ่งผมก็บอกว่านะครับว่า สิ่งแรกนะครับของการฝึกท้องเอาก็คือท่ายืนกลิ้งให้ได้ปลดล็อกให้ได้ให้ perfect ไปเลยครับดูครับก็คือดูคลิปด้านล่างของน้องเขานะครับน้องเขานะครับจะต้องลงไปให้สุดอีกนะครับ นี่ก็คือเป้าหมายนะครับแกนกลางลำตัวน้องยังไม่แข็งแรงพอนะครับ แล้วก็เมื่อจังหวะที่หมดแรงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคครับก็คือ จังหวะที่หมดแรงนะครับ อย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวให้ดูคลิปแอดมินหญิงข้างบนนะครับอย่าเพิ่งหยุดนะครับหมดแรงนะครับ อย่าเพิ่งหยุดเทคนิคนี้ก็คือผมก็ได้ทำคลิปมาก็คือเยอะพอสมควรนะครับถ้าคนที่ได้ดูนะ ดูแล้วก็จะเข้าใจนะครับให้ดูคลิปนะครับเนี่ยครับ จังหวะหมดแรงนะครับเราอย่าเพิ่งหยุดนะครับให้เรานะครับก็คือห้ามยกมือขึ้นจากพื้นนะครับเอาลูกกดลูกกลิ้งคาไว้กับพื้นตรงนั้นเลยครับแล้วก็ตามด้วยท่าธงเข่านะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับท่าธงเข่านะครับแล้วก็อัดท่าธงเข่าให้หมดแรงนะครับซึ่งคุณก็คือคุณจะก็คือไม่พลาดโอกาสทองในการสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องไง นี่ก็คือเทคนิคนะครับที่ผมไม่เคยบอกใครมาก่อนนะครับแต่ผมโพสต์มาหลายคลิปแล้วนะครับถ้าคนที่สนใจคนที่สังเกตเขาจะดูอ๋อพอยืนกลิ้งได้แล้วปุ๊บอ๋อ หมดแรงปุ๊บห้ามยกมือขึ้นจากพื้นนะครับก็คือกลิ้งท่าคุกเข่า ต่อเนื่องไปเลยจนหมดแรงนะครับ ไม่เชื่อนะครับคุณเอาเทคนิคนี้ ไปฝึกดูนะครับซึ่งเทคนิคมันมากมายผมมันมีเทคนิคเยอะแยะนะครับ เห็นดูนะครับแอดมินหญิงนะครับเขายืนกลิ้งเสร็จแล้วก็ ปิดก็คือเขายังไม่วางมือนะครับไม่ยกมือขึ้นจากพื้นนะครับ ธงเข่าคุกเข่าลงไปนะครับมือกด ที่ลูกกลิ้งกับพื้นให้คาไว้ทุกเข่าลงไปนะครับถ้าคุณยกลูกกลิ้งขึ้นจากพื้นนะคุณก็พลาดโอกาสทองไง คุณก็พลาดโอกาสทองมันไม่ต่อเนื่องไง นี่ก็คือเทคนิคนะครับ ยืนกลิ้งนะครับก็เป้าหมายหลักของน้องเขานะครับ ก็คือโครงการฝึกท้องนะ น้องเขานะครับจะต้องยืน กลิ้งให้ได้ให้ perfect นะครับนี่คือเป้าหมายแรกคือนี่คือเป้าหมายแรกแล้วก็มันมีท่านะครับอีกหลายท่าที่น้องจะต้อง challenge เช่น ท่า toes to bar ท่า around the world นะครับ อีกท่ามากมายเกี่ยวกับการฝึกท้องกับบาร์นะครับเยอะแยะนะครับซึ่งก็คือการจะปลดล็อกท่าเป้าหมายนะครับมันจะต้องปลดล็อก ทีละท่าท่าไปนะครับใจเย็นอย่าร้อนนะครับมันถึงต้องมี guideline คอยบอกไงว่าเอ้ย การฝึกแกนกลางลำตัวนะ คุณจะต้องปลดล็อกประมาณนี้ประมาณนี้นะคุณปลดล็อกท่านี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวก็คือครั้งหน้าสัปดาห์ต่อไปคุณก็ challenge ท่าใหม่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งอย่างเช่นก็คือการฝึก ก็ถ้าการฝึกอกอ่ะน้องเขาจะต้องปลดล็อกท่า dip ให้ได้ 20 ครั้งก่อนนะ แล้วก็ค่อยถ่วงน้ำหนัก แล้วก็คือการฝึก ท่า ก็คือ dip bar เดี่ยว single dip อีก มันจะต้อง up ไปเรื่อยนะครับ นี่คือข้อดีของการมี guideline แล้วถ้าคุณไม่มี guideline คุณจะเริ่มยังไงผมถามหน่อยคุณจะเริ่มยังไงนะครับ คุณจะฝึกสเปะสปะตามอำเภอใจนะคุณจะฝึกตาม feeling ตัวเองนะครับ อันนี้หนักกูไม่ฝึกแล้วนะครับ อันนี้หนักกูไม่เอาแล้วกูเอาง่ายๆไว้ก่อนนะครับ ถ้าตาม feeling ตัวเองนะครับ นี่ก็คือเทคนิคมากมายสไตล์ของผมนะครับ เทคนิคมากมายสไตล์ของผมนะครับ ไม่เชื่อก็ลองเอาไปฝึกดูครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะปรับโปรแกรมการฝึกท้องใหม่นะครับ